เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าบ้านแบบไหนเนี่ยขายดีขายง่าย เราจะสร้างบ้านขายเนี่ยเราจะสร้างแบบไหนดี ทรงปั้นหยาทรงนอร์ดิก ทรงโมจิ เออยังไงดี โทนสีเอาแบบไหนดี เอาตามใจเราไหมหรือว่ายังไงดีก็มีเพื่อนๆพี่ๆคุยกันในกลุ่มนะครับอ่ะก็เป็นเทคนิคผมละกันนะครับ ก็เรื่องการสำรวจตลาดนะ ก็อยากจะบอกว่าให้สำรวจตลาดเยอะๆนะครับ ที่พื้นที่ที่เราจะลงทุนเนี่ยนะครับอ่ามีกี่โครงการนะครับรัศมีประมาณ สิบ กิโล มีกี่โครงการบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม นะครับเราดูให้หมดเลยนะอ่าดูให้หมดเลยโครงการเก่าโครงการใหม่เป็นยังไงนะครับ โครงการไหนขายง่ายอ่าถ้าเราวิ่งดูเกือบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดในพื้นที่เราแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า โครงการไหนขายง่าย แล้วทำไมเขาถึงขายง่ายเออนะครับ เพราะว่าเขา สร้าง location นี้ไหม เพราะว่าเขาสร้างบ้านทรงนี้ไหมอ่า เพราะว่าเขาทำบ้านสีนี้ไหม แล้วราคาเขาประมาณนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ยถ้าเราเจอโครงการที่เขาขายง่ายๆเนี่ย เราก็เหมือนกับว่ารู้แล้วว่าทำไมเขาถึงขายง่ายนะครับ เฮ้ยเขาสร้างทรงนอร์ดิก เขาโทนสีประมาณนี้ เขา location ประมาณนี้ เขาราคาขายประมาณนี้ ตารางวาประมาณนี้ อ่า เขาเลยขายง่าย หน้าที่เราก็ทำให้ใกล้เคียงกับเขานะครับ อ่า location ก็ใกล้ๆเขา อ่า นะครับ แล้วก็เลือกแบบบ้านแบบอะไรก็ใกล้เคียงกัน ตารางวาพอกันนะครับ อ่า เพราะว่าเขามีตัวอย่างให้เราเห็นแล้วว่า เฮ้ย เขาทำบ้านแบบเนี้ย มันขายได้นะนะครับ อ่า อย่างบางโครงการเราไปสำรวจมา เฮ้ย โครงการนี้สร้างเสร็จมาเป็นปีสองปีแล้ว แต่ยังขายไม่หมดสักที อ่า โครงการก็ไม่เยอะไม่กี่หลังทำไมยังขายไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาขายราคานี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาเลือก location นี้หรือเปล่า location นี้มันไกลไปหรือเปล่า หรือว่าเขาเลือกแบบบ้านแบบนี้ คนแถวนี้เขาไม่ชอบหรือเปล่านะครับ อ่า ก็สำหรับตัวผม ผมจะใช้วิธีแบบนี้นะครับ เรื่อง location นะ ผมจะไม่เลือก location ที่ไกลที่สุดนะครับ อ่า ต้องมีคนไกลกว่าผมอะนะครับ แล้วขายได้นะครับ อ่า ผมถึงจะเหมือนกับว่าเลือก location แบบกลางๆ ไม่ได้ไม่ต้องเลือกแบบดีที่สุดก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอย่าเป็นคนที่แบบ location แย่ที่สุดไม่เอานะครับ ส่วนเรื่องแบบบ้านเนี่ยเราก็ลองสำรวจตลาดดู ถ้ามันขายได้ทุกแบบ เฮ้ย ทรงปั้นหยาก็ขายได้ ทรงนอร์ดิกเขาก็ขายได้กันนะ อ่า นะครับ เราก็เลือกตามใจเราเลยนะครับ ว่าเราอยากได้แบบไหน อย่างเช่นผมเนี่ย โซนผมทำเนี่ยนะครับ ก็มีหลายหลายทรงมากเลย ทรงนอร์ดิก ทรงปั้นหยา ทรงโมจิยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ทำออกมาก็ขายกันได้นะนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า มีลูกค้าทุกทุกกลุ่มนะครับ อ่า แล้วก็เรื่องราคานะครับ อ่า ราคาโซนไหนขายง่าย อ่า อย่างโซนผมเนี่ยอาจจะราคาไม่เกินสองล้านห้านะครับ พอขายได้ พอขายง่าย ถ้าเกินสองล้านห้าขึ้นไปจะยากหน่อยนะครับ ถ้าสามขึ้นนี่ยากเลยอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันอยู่ที่การสำรวจตลาดมา แล้วก็ location อีกนะครับ ผมก็จะรู้ว่าโซนผมเนี่ยแถวไหนเหมาะกับการสร้างบ้านขาย นะครับโซนนี้เหมาะโซนนี้ไม่เหมาะโซนนี้อย่าทำนะครับโซนนี้ทำแล้วขายยากเพราะมันลึกไปที่ดินถูกจริงแต่ว่าอย่าทำมันลึกอ่าเพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นแล้วอ่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาขายยากทำมากี่หลังก็ไปหนืดไปยากอ่าอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การสำรวจตลาดทั้งนั้นเลยแล้วเราก็มาวิเคราะห์ตัดสินใจนะครับว่า เราจะเลือกโซนไหนเลือกแบบบ้านแบบไหนราคาเป็นยังไงกลุ่มลูกค้าเราเป็นยังไงนะครับวิเคราะห์สำรวจตลาดเนี่ยผมคิดว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะของการสร้างบ้านขายนะครับไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวอยากจะสร้างตรงไหนเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อไม่ใช่นะ <laughs> นะครับอ่าต้องวิเคราะห์เรื่องนี้ดีๆนะครับเรื่องนี้อาจจะไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ว่าใช้เวลานะครับใช้เวลาเราต้องวิ่งดูทุกโครงการไม่ใช่แค่วิ่งดูนะเข้าไปดูในโครงการด้วยอ่านะทำตัวเหมือนลูกค้าเลยนะครับ เข้าไปดูนะครับอ่าเป็นยังไงโครงการนี้ใช้วัสดุอะไรขายง่ายขายยากยังไงอ่าคุยกับเจ้าของคุยกับเซลล์เป็นยังไงอ่านะครับถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นอ่ะเขาก็ไม่รู้จักเราอยู่แล้ว <laughs> ว่าเราพัฒนาสร้างบ้านขายแต่ถ้าเราเริ่มมาสักหนึ่งเฟสสองเฟสเงี้ยคนอื่นก็จะเริ่มรู้จักเราก็จะไปแบบนั้นไม่ได้แหละนะครับโอเคประมาณนี้เนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มแน่นอนครับมีประโยชน์สำหรับมือใหม่แน่นอนเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์เลยไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ด้านนี้มาก่อนก็เริ่มได้แน่นอนครับสอนตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ดูที่ดินไม่มีทุนจะทำยังไงกู้แบงค์ทำยังไงสินเชื่อโครงการทำยังไงนะครับสอนให้ทุกกระบวนการสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่การหาที่ดินการตลาดหาผู้รับเหมาขายบ้านยังไงทำเรื่องกู้ยังไงลูกค้าหาจากไหนนะครับสอนให้ทุกกระบวนการเลยจากประสบการณ์จริงของผมเองนะครับวิเคราะห์ต้นทุนต่างๆต้นทุนบ้านต้นทุนที่ดินต้นทุนถนนประปาน้ำไฟคิดยังไงวิเคราะห์ยังไงคำนวณยังไงนะครับเป็นการสอนไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับห้าวันเต็มนะครับไลฟ์สดสอนนะครับสอนกันสดๆสอบถามได้ถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้ตลอดชีวิตเลยนะครับและที่สำคัญนะได้ผมเป็นที่ปรึกษาด้วยติดปัญหาตรงไหนโทรคุยกันได้ตลอดครับมาดูหน้างานจริงก็ได้มาศึกษาหน้างานจริงก็ได้มาคุยกันที่หน้างานจริงก็ได้นะครับควรจะขายบ้านราคาเท่าไหร่ได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับ location แบบไหนเหมาะกับการสร้างบ้านขายนะมีการสอนคิดวิเคราะห์ให้นะครับสามารถเอาไปทำตามได้เลยติดปัญหาตรงไหนก็โทรคุยสอบถามกับผมโดยตรงเนี่ยได้เลยนะครับถ้าสนใจก็สอบถามทักไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับมาถามก่อนว่าสอนอะไรบ้างอะไรยังไงนะไลน์นะครับมีตัว at นะครับแล้วก็ตัว T ตัว W ตัว H แล้วก็ตัวเก้าเก้านะครับ at ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง หก หนึ่ง โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับว่าเราเหมาะที่จะทำไหมมีที่ดินแบบนี้ไม่มีที่ดินไม่มีทุนเหมาะไหมอะไรยังไงโทรมาคุยกันก่อนได้สอบถามกันก่อนได้ว่าเหมาะหรือเปล่านะครับ